ใครมีเหรียญวัดพระแก้วดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าเหรียญวัดพระแก้วนั้นนำออกมาใช้หลายปีพศครับและมีแบบที่ราคาเล่นกันแพงๆเลยทีเดียวครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ1บาทวัดพระแก้วนะครับซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเหรียญ1บาทวัดพระแก้วนั้นนะครับทำออกมานะใช้เพียงปี 2525 ครับแต่ความจริงแล้วนะครับเหรียญบาทวัดพระแก้วนั้นนะครับทำออกมานะและนำออกมาใช้หลายปีและมีวิธีสังเกตยังไงและแบบไหนที่มีราคาแพงนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับคุณพลาดไม่ได้จริงครับผมจะมาให้ทุกท่านได้นะลองสังเกตกันดูครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี 2525 นั้นนะครับก็จะมีจุดสังเกตที่ดูได้ยากนะครับนะแล้วก็เป็นจุดที่มีขนาดเล็กมากครับจุดสังเกตก็คือใต้คำว่าบาทหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นรูปดอกไม้นะครับแต่ที่จริงแล้วเป็นรูปของนกวายุพักครับซึ่งจะมีการปั๊มตัวเลขของแต่ละปีลงไปในนกวายุพักด้วยครับถ้าเหรียญอยู่ในสภาพที่ผ่านการใช้รูปนกวายุพักอาจจะจางหายเป็นไปได้ครับนะเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี 2525 นะครับมีการผลิตและใช้หมุนเวียนจนถึงปี 2528 ครับจำนวนการผลิตแต่ละปีจะมีจำนวนการผลิตและราคาประเมินที่แตกต่างกันด้วยเริ่มจากปี 2525 นะครับซึ่งเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะตอนนี้นะครับมีทั้งบล็อกพระเศียรใหญ่และบล็อกพระเศียรเล็กฮะสำหรับรูปแบบของบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับจะมีจำนวนการผลิตประมาณ 4,100,000 เหรียญราคาประเมินสภาพ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ราวๆนะฮะไม่เกิน150 บาทครับถ้าสวยๆนะครับบางทีนะครับก็อาจจะสูงกว่านี้แล้วแต่คนชอบนะฮะและปี 2526 ครับมีจำนวนการผลิตเกือบ 39 ล้านเหรียญราคาประเมินสภาพ UNC นั้นนะฮะจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 50 บาทครับ ในปี 2527 มีจำนวนการผลิตประมาณ 100 ล้านเหรียญครับถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวครับและราคาประเมินสภาพ UNC อยู่ราวๆประมาณเหรียญละ 30 บาทครับปี 2528 นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ประมาณ 100 ล้านเหรียญครับราคาประเมินสภาพ UNC นะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณเหรียญละ 30 บาทครับซึ่งราคาที่ผมได้กล่าวมานั้นนะครับบอกเลยว่านะครับเป็นราคาที่ประเมินไว้ ในคู่มือหนังสือสะสมเหรียญครับแล้วนะถ้าราคาจะสูงจะต่ำกว่านั้นจะอยู่ตรงที่การตกลงราคานะครับของผู้ซื้อและผู้ขายครับแล้วแต่ความชื่นชอบเลยบางทีสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้ก็จริงนะฮะแต่ถ้าเกิดลวดลายสวยคมชัดมากนะบางทีนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับนะคนสะสมเนี่ยเขาก็ยอมที่จะจ่ายในราคาที่สูงขึ้นครับเหรียญ1บาทวัดพระแก้วถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้แบบธรรมดานะครับพระเศียรใหญ่ธรรมดาผมบอกเลยว่าไม่แพงครับเพราะว่าร้านผมก็ขายเหรียญหนึ่งไม่เกิน5บาทครับ4บาท5บาทเท่านั้นเองฮะแล้วคุณรู้ไหมฮะว่าจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่สามารถทราบจำนวนการผลิตได้นะไม่ทราบว่าเอาออกมาใช้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีการเจอกันจริงๆนั่นคือนะเหรียญ1บาทที่เป็นรูปแบบของพระเศียรเล็กครับซึ่งแบบพระเศียรเล็กนั้นด้านก้อยก็จะเป็นปี 2525 นะครับเหมือนทุกเหรียญที่ผมกล่าวมาครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันครับให้ดูที่ด้านหัวเลยนะด้านหัวจะมีนะครับนะที่เราเรียกว่าหัวเล็กหัวใหญ่ประมาณนั้นนะครับนะแล้วนะราคาที่เล่นกันปัจจุบันนะผมบอกเลยนะสภาพที่ผ่านการใช้ซึ่งสภาพผ่านการใช้ผมเจอบ่อยมากเจอเอาออกไปใช้เจอเอาไปทำเป็นของชำร่วยนะก็ราคาที่เล่นกันอยู่ราวๆนะไม่ต่ำกว่า 1,000 แน่นอนครับถ้าคุณเจอถ้าคุณสังเกตเป็นแต่ถ้าสภาพที่สวยๆ ไม่ผ่านการใช้ล่ะนะเมื่อกี้เป็นสภาพที่ผ่านการใช้นะฮะถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ราคาที่เล่นกันนะบอกเลยครับไม่ต่ำกว่า 3,000 สวยๆอาจจะได้ถึง 7,000 บาทแต่ครั้งหนึ่งราคาเคยพุ่งไปสูงถึงเหรียญละ 15,000 บาทเลยทีเดียวครับใครมีแบบนี้นะศึกษาให้ดีนะครับบางทีเหรียญที่ท่านเห็นนะฮะดูผิวเผินอาจจะเหมือนทั่วไปแต่อาจจะไม่ทั่วไปนะฮะเป็นแบบหายากก็เป็นไปได้ครับใครมีแบบนี้สามารถนะส่งภาพมาประเมินราคาได้นะครับที่ Facebook ปาหนันครับหรือถ้าใครถนัดทาง LINE นะครับก็สามารถส่งภาพมาดูได้นะครับทาง ID LINE ของเราคือ@ปาหนัน888 ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถโทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง 054067303 ร้านปาหนันของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหรือถ้าใครอยากนะเข้าไปติดตาม Facebook ส่วนตัวก็ไปดูได้นะครับที่ปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชครับผม